หนึ่งวิธีลืมรักครั้งเก่าไปตลอดกาล เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยมีความรัก ก็จะมีทั้งสมหวัง ผิดหวัง ซึ่งอันหลังเนี่ยบ่อยนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่เคยมีความรัก แล้วก็ผิดหวัง ช้ำอกช้ำใจ ทุกข์ทรมานต้องเดินไปตากฝนกันเลยทีเดียวเหมือนมิวสิกวิดีโอสมัยก่อนนะครับ อันนี้ถ้าใครเกิดทันหรือไม่ทันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ วิธีที่คุณจะลืมความรักครั้งเก่า มันยากครับ ผมมีหนึ่งสิ่งถ้าเกิดคุณตั้งใจทำคุณจะลืมความรักครั้งเก่าไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งดีๆที่เราเคยเจอบรรยากาศเดิมๆห้องเดิมๆเราอาจจะทำให้นึกถึงเขาก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าหนึ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณอ่ะค่อยๆลืมและเจือจางลงไปเรื่อยๆหนึ่งสิ่งนั้นก็คือหยุดคิดถึงเขาก่อนโอ้โค้ชเอ็มพูดง่ายทำยากนะโค้ชเอ็มก็ยังทำไม่ได้ตอนที่เราตกอยู่ในห้วงของความรักของความอกหัก เราทำมันยากครับ แต่ถ้าเกิดคุณบังเอิญมาฟังคลิปนี้ ก็ให้คุณลองย้อนกลับไปคิด หรือใช้คลิปนี้นะครับ ในการช่วยตัวคุณ วิธีที่คุณจะหยุดคิดถึงเขาได้ เอาแบบง่าย ๆนะครับ ก็คือคุณต้องคิดสิ่งใหม่ครับ เวลาเราคิดอะไรบางอย่าง เราจะลืมบางอย่างออกไปยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณนั่งสมาธิใช่ไหมแล้วคุณนึกถึงลมหายใจ ช่วงเวลานั้นเองปิ้ง เมื่อคุณรู้ว่าลมหายใจคุณออกอยู่หรือเข้าอยู่เนี่ย คุณจะลืมอย่างอื่นไปครับ ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าเกิดผมเอาแก้วน้ำมา1แก้วครับ แก้วใสๆเลยนะ แล้วใส่น้ำอัดลมลงไป น้ำสีดำนี่แหละ ใส่ลงไปสัก1หยด2หยด สมมติว่าน้ำสีดำนั่นก็คือความคิดลบๆ หรือรักครั้งเก่าที่คุณลืมมันไม่ได้เลยจำอยู่นั่นแหละ นึกถึงแต่น้ำสีดำเห็นแต่น้ำสีดำ วิธีการก็คือให้คุณเทน้ำลงไปเรื่อยๆครับ เทลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำสีดำนั้นมันเริ่มเจือจางครับ โอเคครับ มันอาจจะไม่ได้ใสแจ๋วไปเลย แต่มันเจือจางลงเรื่อยๆ น้ำสีดำก็แทนความรักครั้งเก่า ความคิดลบๆ แต่เมื่อคุณใส่น้ำใสๆ ความคิดข้างใหม่ดีๆ บวกๆ สนุกสนานชอบจังเลย ไปเที่ยวกับเพื่อนมีความสุขจังเลยทำในสิ่งที่เราชอบ ดูหนังซีรีส์ให้ตาแฉะไปเลยอะไรประมาณเนี้ย เมื่อคุณเติมอะไรลงไปใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งที่มันมากกว่าก็คือน้ำใสครับ น้ำสีดำมันก็จะเจือจาง ไม่ได้หายไปแต่มันเจือจางจนคุณอาจจะลืมไปแล้วว่าเคยมีน้ำสีดำอยู่ เช่นเดียวกับเรื่องของความคิดนะครับ ก็ใช้ได้เลย ถ้าอยากจะลืมรักครั้งเก่าไปตลอดกาลก็ให้เติมสิ่งใหม่ๆลงไปในสมองเราในความคิดเรา คิดแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งสนุก คิดแต่สิ่งที่เรามีความสุข เราต้องอยู่กับตัวเราเอง เราต้องทำตัวเองให้มีความสุข เมื่อวันหนึ่งวันใดที่คุณสุขและล้นออกมา เมื่อนั้นแหละครับ คนรอบข้างก็จะได้ คนใกล้ตัวคุณก็จะได้ เพื่อนๆฝูงคุณก็จะได้รับ คุณก็จะเปล่งปลั่งมีออร่า ถึงเวลานั้น คนที่ใช่ที่คู่ควร เขาก็จะเดินเข้ามาหาคุณเองครับ ดังนั้นนี่คือหนึ่งวิธีลืมรักครั้งเก่าไปตลอดกาล